สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองฉุยหมอนะคะฉุยหมอกู่เจิ้นนะคะเป็นเมืองโบราณ นั่งรถจากเฉิงตูมาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ บริเวณรอบๆของเมืองนี้นะคะ ก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบแม่น้ำนะคะ แม่น้ำใสมากสวยมาก ในแถบเนี้ยในแถบมณฑลเสฉวนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกจากตัวเมืองเฉิงตูไปไม่ว่าจะเป็นไปทางจิ๋วใจโกหวงหลง หรือว่าจะเป็นซือกูเนียงชานนะคะ ที่เป็นสีดารุณี เราจะเห็นวิวแบบนี้เยอะมากนะคะ แล้วเมืองเนี้ยเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ในเมืองเสฉวนนี่แหละ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่น่าสนใจ ตอนที่มาเนี่ยก็คือไม่มีข้อมูลอะไรในหัวเลย เพื่อนบอกว่าเออไปเที่ยววันชาติกันเถอะอ่ะโอเค ไปก็ไป แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหน เพิ่งจะมาหาข้อมูลตอนนี้แหละ ในโรงแรมนะคะ บรรยากาศดีมากร่มรื่น แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีที่มณฑลเสฉวนเนี่ยให้มากลางเดือนตุลาหรือค่อนข้างที่จะไปในเกือบเกือบปลายเดือนหน่อย แต่ว่าถ้าไปถึงเดือนพฤศจิกแล้วเนี่ยจะหายากหน่อย เมืองนี้นะคะ ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่ฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาได้เร็วในปี 2008 นะคะมณฑลเสฉวนเนี่ยมีแผ่นดินไหวที่หนักมากๆ ใหญ่มากๆในมณฑลเสฉวน มีผลกระทบไปทุกที่เลย แล้วเมืองนี้เป็นเมืองที่ฟื้นฟูได้เร็วมากๆนะคะ เขารักษาสถาปัตยกรรมเมืองโบราณของเขาไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็เลยได้รับการยกย่องนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวัฒนธรรมที่เขาผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมฮั่นแล้วก็วัฒนธรรมทิเบตนะคะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะ เราก็มาจาก ขับรถมาจากฝั่งทางนี้แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาโรงแรมเรานะคะ ช่วงเช้าเราออกจากบ้านตอน6:30นะคะแล้วไปรวมตัวกัน7 โมงก็ออกมาจากเฉิงตูนะคะ ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงกว่า รถติด เพราะอะไรเราถึงต้องออกมาแต่เช้า เพราะว่ารถติดมาก ตรงนี้ก็เหมือนเป็นหมู่บ้านของเขานะคะ ก็จะมีบ้านทรงแนวนี้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่มาเดินอยู่ที่หมู่บ้านเมืองโบราณนะคะ ไม่รู้ว่าเขามีหลายที่หรือเปล่าแต่ว่าที่ตรงนี้เราจะมากินข้าวด้วยนะคะเท่าที่เห็นก็คือก็ มีนักท่องเที่ยวประปรายนะคะ
哦，看一下嘛，走那儿看香水市啊。
แบบนี้โอ้โหกลิ่นแบบทะลุกล้อง อะไรอะ ตัวอะไรอะ
28一斤。哎，会给你切开，给你烧上。
ครึ่งกิโล 28หยวนนะคะ ครึ่งกิโล28หยวนแต่กลิ่นไม่ไหว
好，我们走路
เขาบอกว่าหอมมากหอมตรงไหนวะ หอมก็หอมอะแบบแห้งก็มีแบบเนื้อแห้งบ้านเรา
So nice.
อ๋อ
抓紧。
อันนี้เม็ดอะไรอ่ะ
嘛就没烧烤嘛。
อ๋อเม็ดนี้
我们出来那个那边，
น้ำของเขานะ อ๋อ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  เขาด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆแถบนี้ทางภูเขาแถบนี้เขาก็จะกินเนื้อวัวขนพวกนี้นะคะ
哇，
นี่ฮวาเจียวไอเม็ดหมาล่านั่นแหละ นี่
Hello.
นะคะ
<laughs> Yeah, thank you.
อันนี้ครึ่งกิโล30
这个更白就的。
我是你130粉丝，
谢谢。
我看我就加了订阅了第130个。
จ๋า ฮัลโหล
嘿，209，
3、2、1，
好，
我要去。
อ๋อทำหวี คุณน้าเขาก็กำลังขัดของกระดูกพวกงาต่างๆนะคะพวกเขาสิเขาเรียกเขานะคะอยู่นานคิดภาษาไทยไม่ออก
哇，嗯，
茶酒嘞？
น้ำตาลน้ำตาล
你是网红啊？你是网红啊？
อืม
哦。
我是排骨。
要哪个？都是现做的。一会儿要这个原味特大。
อืมคนเยอะอยู่นะเนี่ย ข้าวโพด น้ำข้าวโพด นมข้าวโพด什么一杯？
这一杯，
哦，我也要两杯，一杯一杯就够了，一起喝。
一杯，嗯。
减肥锅อันนี้เขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่เอาไว้แบบลดความอ้วน <laughs> นี่ ฝ้าใช่ฝ้าใช่ที่เราที่จะเห็นแบบเขาไปวางไว้ บนอาหารอะ <laughs> ที่มันเหมือนอะไรเอ่ยเหมือนอะไรก่อนฝ้าใช่นะคะก็คือ ผักผมนะ อันนี้คือเปิ่นตี้ฉานะคะก็คือ ชาพื้นเมืองของเขาเลยนะคะ เขาผักมาล้างตรงนี้เลยนะ ก็ใช้น้ำที่มาจากธรรมชาติให้เป็นประโยชน์นะคะ ทางน้ำไหลเล็กๆเขาก็ สามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้
唱戏的，唱戏的表演节目的地方。
อันนี้เป็นที่แสดงโชว์นะคะ เวลาที่เขามีการแสดงต่างๆ เขาก็จะตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นเวทีของเขา แล้วคนดูก็จะอยู่ตรงฝั่งด้านนี้ ในบริเวณนี้นะ มีการประชุมหรือมีงานต่างๆ เขาก็จะมาอยู่ที่นี่ นี่มีเด็กอยู่
好安逸哟，看到看好安逸哟。
ร้านเหล้า อื้อหือกลิ่น 这个白酒吗？做白酒吗？
是白酒。
นี่ทำเหล้าขาวนะคะไม่ได้ทำเหล้าขาว
多少度呢？等一下，
52度。我不，我马上就喝呀。这个就没那么香。
อันนี้52ดีกรีนะคะ เหล้าขาว อ๋อ หน่อไม้บ้านเขานะคะ ข้างในมันไม่แน่นเหมือนบ้านเรา สรุปแล้วไอ้นี่มันคือหมูนะคะทุกคน มันคือหมู เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวภาษาจีนนะ แต่ว่าเขาก็ทำให้มันเหมือนกับเป็นฟอนต์ของทิเบตอะค่ะ เขาจะเป็นแนวนี้หมดเลย คือแผ่นดินไหวในเมืองเสฉวนเนี่ย ตอนปี 2008 คือมันหนักจริงๆ หนักมากๆเลย ตอนที่ไป จิ๋วใจโกนะคะ เขาก็จะมีการแสดงประวัติความเป็นมาของเมืองนั้นใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ค่ะมันก็จะมีใน part ส่วนที่มีแผ่นดินไหวด้วยอ่ะ คือตอนนั้นที่เขาแสดงออกมาคือแบบ มันหนักมาก มันหนักจริงๆ เดี๋ยวจะแปะวิดีโอไว้ให้ดูนะคะ คือรู้เลยว่ากว่าจะปรับปรุงกว่าจะพัฒนากลับมาได้เนี่ย คือมันยากมากนะ มันกว่าจะฟื้นฟูกลับมาได้อะมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ แต่ที่เนี้ยเขาสามารถอนุรักษ์ สถาปัตยกรรม อนุรักษ์วัฒนธรรมของเขาไว้ได้ ถือว่าสุดยอดนะคะ ที่เดินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวกัน
你不喝水吗？
ตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะ กลับมาพักผ่อนก่อนนะคะ ส่วนโรงแรมของเราเนี่ยเราเลือกที่มีบ่อน้ำพุร้อนนะคะ อากาศ ค่อนข้างพอดีต่อการที่จะแช่น้ำพุร้อนนะคะ ไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราก็ซื้อใบชามาด้วย เรามานั่งดื่มชากัน อากาศดีนะคะ เหมาะแก่การนั่งดื่มชาชิลๆสบายๆนะคะ เป็นริมแม่น้ำนะคะ ฟังเสียงน้ำไหล ตอนนี้เวลา6 โมงนะคะ นี่ เขาเอาน้ำลงแล้วนะ บ่อน้ำพุนะคะ เอาน้ำลงแล้วหอมหอมกลิ่นกุหลาบ เขาน่าจะใส่ น้ำหอมกลิ่นกุหลาบลงไปด้วยนะคะ ใส่น้ำเพิ่มแล้วนะคะ น้ำประมาณ 45 องศา ยังร้อน มีคนมาแช่แค่คนเดียวนะคะขาวแดง
热的热的。
ร้อนร้อนจัด บ่อน้ำพุร้อนส่วนตัวของโรงแรมเนี่ย บางที่มันจะเป็นโรงแรมแบบเล็ก ๆ แล้วก็มีบ่อน้ำพุร้อนนะคะ เขาก็จะแบบว่าวันนี้คุณจะแช่น้ำพุร้อนที่โรงแรมของเราไหมพอถึงเวลาเขาก็จะเปิดน้ำใส่บ่อให้เรานะคะ ก็จะมีน้ำไหลมาแล้วก็แช่ได้จากกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ สระว่ายน้ำ ตอนนี้ก็ 19 องศานะคะ อากาศกำลังดีเหมาะกับการที่จะแช่น้ำพุร้อนนะคะ เขาก็บอกว่าจริงๆก็ไม่น่าจะให้มันร้อนขนาดนี้ เพราะว่าตอนนี้อากาศยังร้อนอยู่นะสำหรับ 19 องศานะสำหรับการแช่น้ำพุร้อนเนี่ยก็แช่นานสุดเนี่ย 10 ถึง 15 นาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าแช่นานมากเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพของเราเองด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาทานข้าวเย็นกันแล้วค่ะ เราก็สั่งอาหารของทางโรงแรมนะคะ
300米后。
นี้นะคะเราอยู่ที่ Wolong 中华大熊猫นะคะ ก็คือมาดู Giant Panda กันนะคะ ไม่รู้ว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหน Giant Panda ที่เฉิงตูก็มีนะคะ Giant Panda นะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ในเขตของเมือง Dujiangyan นะคะ ก็คือออกมาจากทางเฉิงตูอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ Dujiangyan แล้วก็ออกมาจนถึงที่นี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆอีกเหมือนกันนะคะ อากาศดีมากค่ะ ตอนนี้ 20 องศา ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่ละสถานที่ที่เราไปดูหมีแพนด้านะคะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ของเขานะคะ ตอนนี้ทางไปนะคะ ทางเข้าไปเราก็จะใช้พาสปอร์ตนะคะ เราก็ซื้อตั๋วสแกนซื้อตั๋วจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ ซื้อแล้วก็เดินเข้าไป เช็คสภาพอากาศ 20 องศานะคะ ตอนนี้ 14 องศาแล้ว จมูกเริ่มจะแดงแล้วนะคะ หนาว เมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดว่าต่างชาติก็จะเข้ายากหน่อย เราซื้อผ่าน QR code เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเขาจะมี QR code เพื่อให้สแกนเข้าใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราซื้อแล้วมันไม่มี ก็เลยต้องเอาพาสปอร์ตออกมาให้เขาถ่ายรูปส่งให้เขาส่งหาเจ้าหน้าที่นะคะ คือส่งไปเฉยๆว่ามันมีต่างชาติเข้ามานะ อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะได้เอาไปลงข้อมูลนะคะ แล้วเขาก็ลงเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรจีนของเรา เราก็ผ่านได้นะคะ มันก็จะตรวจสอบจากเบอร์โทรของเราว่าเราซื้อกี่ใบ เราเจอแล้วหนึ่งตัวค่ะ เจอน้องแล้ว
我以为是个玩具，
เพื่อนบอกว่าน่าจะเป็นของปลอมเพราะว่าน้องไม่กระดิกเลย
我以为是假的。
ไม่กระดุกกระดิกเลยนะ
这几点钟啊？
นอนกลางวันน้องๆนอนกลางวัน
2点半。2点半差不多起来上班了。
เฮ้ย นะคะน้ำตา กลัวน้องตก อยากเห็นน้องตื่นแล้วตกอะไรอย่างเงี้ย น่ารักน่ารัก โอ้ยหันหน้ามาหน่อยเร็ว นอนอีกแล้วอ่ะ
你还要他？
เอาเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยน้อง น้องร้อง
真的鸟啊！哦，没看到。给你巴掌。
โอ้ น้องอึ พระตาพระลาป่าปา เหนื่อย ต้องมาดูอะไรเนี่ย
I heard the voice.
เย้
他咋子？
Не,
娘娘。
no, clean, clean, clean as.
我尿，哎呦，我尿嘞！哎呦喂！
ด้านในก็มีที่ขายของที่ระลึกนะคะ ก็จะมี ของต่างๆ ตุ๊กตาน้องพวงกุญแจนะคะ มาที่นี่คือเป็นครั้งแรกที่แบบเห็นน้องตีกัน <laughs> น้องอึแล้วก็น้องฉี่ให้เห็นด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงแพนด้าร้องนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเลย ตอนนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็อุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ 13 องศาแล้ว แล้วก็ฝนตกด้วยนะคะ น้องก็พากันนอนตากฝนกัน
ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดชื่นชอบและกดติดตามให้ด้วยนะคะ